ช้ชื่อว่าคาเฟ่สีชมพู มีชื่อและเบอร์โทรของร้าน ผมมากินหลายครั้งแล้วร้านนี้ บอกเลยว่าเจ๋งและดีมาก เป็นเมนูมีไข่กระทะ มีเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ แล้วก็สารพัดกาแฟ โรตี มีที่นั่งแบบสบายๆ ข้างล่างริมหาดสะอาดด้วย เดี๋ยวเราลงไปนั่งหาที่นั่งกัน อันนี้เป็นไข่กระทะ ทยอยมาแล้วนะครับ แล้วก็โรตีนมโคตรเจ๋งร้านนี้กีตาร์ ส่วนอันนี้ก็เป็น ที่เรารอคอยกาแฟอร่อยมาก แก้วเขาก็เท่ๆ อันนี้เป็นคาปูนะ แล้วก็อันนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับ ผ่านมาแถวนี้ลองมาแวะ กินกันดูนะครับ อร่อยจริง ร้านกีตาร์นะครับ ก็ประมาณ